จากงานวันลอยกระทงนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของความมั่นคงกันบ้างนะครับ เรื่องยาเสพติดนะครับ ต้องบอกว่ายาเสพติดเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะครับของประเทศไทยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่บึงกาฬนะครับ เนื่องจากว่าบึงกาฬของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ชายแดนนะครับ ริมแม่น้ำโขงมีพรมแดนช่องทางธรรมชาติต่างๆ ที่ทำให้ยาเสพติดเนี่ยสามารถหลุดลอดเข้ามาได้ แต่ถึงแม้ว่าจะมีช่องทางธรรมชาติมากขนาดไหนนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ ยังคงปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งแล้วก็เข้มข้น ล่าสุดครับ หน่วยเรือนรข.บึงกาฬได้มีการตรวจยึดยาไอซ์ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัม พบว่ามาในรูปแบบใหม่ที่มีกลิ่นทุเรียนนะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ของยาไอซ์เนี่ยเป็นติดรูปทุเรียนเอาไว้ด้วยนะครับ ที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย สถานีเรือบึงกาฬ พลเรือตรีณรงค์ เอมดี ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือผบนรข.ร่วมกับนายวรพันธ์ ชำนิยัน ปลัดจังหวัดบึงกาฬ พันเอก อุดมการณ์ ศรีแขไตร รองผบบก.ควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี นายธีรพลขุนพาน นายธีรพลขุนพานเพลิง นายอำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ แถลงผลการตรวจยึดยาไอซ์ กลิ่นทุเรียนอบแห้ง จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัม มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับ ก็คือเฉลี่ยเนี่ยกิโลละล้านนะครับ เพราะว่ายาไอซ์เนี่ยคือเขามีมีความเข้มข้นของเมทแอมเฟตามีนเนี่ยสูงกว่ายาบ้านะครับ เพราะงั้นราคาก็จะแพงกว่านะครับ เป้าหมายเนี่ยก็คงจะมีการส่งไปในพื้นที่ตอนในของไทย แล้วก็ส่งออกไปประเทศที่สามนะ ไปประเทศต่างประเทศต่อนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเป็นเป็นตลาดที่ที่มีราคาสูงนะครับ พลเรือตรีณรงค์ เอ็มดี ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง กล่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยพบว่ายาไอซ์จำนวนทั้งหมดเป็นยาไอซ์รูปแบบใหม่ บรรจุมาในซองมีรูปทุเรียน พร้อมกับภาษาจีน แปลเป็นไทยระบุว่าทุเรียนอบแห้ง เมื่อเปิดออกดูเป็นผงยาไอซ์มีกลิ่นของทุเรียนในเม็ดยา จากการตรวจสอบค่าเมทแอมเฟตามีนของตำรวจพิสูจน์หลักฐานบึงกาฬพบว่ามีค่าเมทสูงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ยาไอซ์ล็อตนี้มีมูลค่าสูงกิโลกรัมละ หนึ่ง ล้านบาทได้เลย และนับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้พบยาไอซ์มาในรูปแบบกลิ่นทุเรียน ซึ่งปกติแล้วจะบรรจุมาในซองชาจีนนะครับ คราวนี้บรรจุมาในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นซองถุงทุเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ